เห็น ผู้ชายคนหนึ่งนุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงโพกผ้าสีแดงสูงประมาณ9 ฟุต หน้าตาดุมากเลยตาแดงนะตาโตแล้วก็จมูก ทู่ๆ นะมีหนวดมีเครา นะ ฮะ ผิวสีดำดำแดงอ่ะเป็นมันเลยล่ำบึกเลย ก็มาเรียกชื่อจริงเลยนะไม่รู้ท่านรู้จักชื่อเราได้ยังไงแม่เรายังเล็กๆอยู่แม่ก็มาหาที่วัด แล้วก็บอกว่า เปียกเองโตขึ้นนะเรียนหนังสือจบเรียนหนังสือเก่งๆนะแล้วเลี้ยงแม่ด้วยนะ นะคำพูดนั้นเป็นคำพูดสุดท้าย ตอนหลังก็พี่สาวก็เอากระดูกมาให้ นะฮะเรา ก็เสียใจอ่ะแต่แล้วคืนนั้นน่ะ กระดูกก็วางไว้ตรงหัวนอน แม่ ก็ปรากฏตัวออกมาเลย
โลกหลังความตายที่กล่าวขานกันถึงนรกและสวรรค์นั้นเป็นเรื่องราวของโลกอีกมิติ ที่จะมีก็แต่คนตายไปแล้วเท่านั้นครับที่จะได้ไปสัมผัส ซึ่งในทางพุทธศาสนานั้นมีหลักฐานเรื่องเล่าการไปเยือนนรกสวรรค์ของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะตรัสรู้และนิพพานไปในที่สุด บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเช่นเดียวกับวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงที่ได้เล่าถึงนรกขุมต่างๆกว่า300ขุม หากผู้ใดกระทำความชั่วเมื่อตายไปแล้วดวงวิญญาณก็จะต้องไปชดใช้กรรมในนรก แต่หากผู้ใดกระทำแต่ความดีเมื่อสิ้นอายุไข ดวงวิญญาณนั้นก็จะไปเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากหลักฐานที่ปรากฏในพระไตรปิฎกทำให้เราเข้าใจได้ว่าจุดประสงค์นั้นก็เพื่อต้องการสอนให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี แต่ใครจะล่วงรู้ได้ว่านรกและสวรรค์ที่ว่านั้นมีอยู่จริงหรือไม่ การเดินทางค้นหาคำตอบในครั้งนี้ทำให้ทีมงานสืบพันเรื่อง ได้รับคำยืนยันจากคุณยอดชาย เมฆสุวรรณว่า เขาเคยพบกับยมทูตมาแล้ว
สมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะก็อยู่วัดนะฮะอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เพราะว่า ช่วงนั้นน่ะพอดีแม่ ท่านได้เสียชีวิตไปนะฮะก็เกิดความเสียใจแล้วก็ ยังไม่ทันไรก็หลวงปู่ก็มรณภาพที่เรามาอาศัยอยู่กับท่านน่ะ ก็มรณภาพไป แล้ว ไม่เท่าไหร่อาซึ่งส่งเรียนหนังสือก็มีปัญหาทางด้านการเงิน นะฮะ เราก็ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะพึ่งใครอ่ะก็เลยเครียดแล้วก็คิดมากว่า กลัวจะเรียนหนังสือไม่จบเพราะไม่มีเงินจะเรียนอ่ะ ก็พยายามจะหางานหาการทำซึ่งในช่วงนั้นงานมันก็ไม่ค่อยมีนะ เสร็จแล้ว ก็คิดมากก็เลยไม่สบาย มันจะเริ่มจากร่างกายอ่อนแอแล้วก็ บวกกับว่าไม่ได้กินยาด้วยเริ่มไอมาก น้ำหนัก70กว่ากิโลเกือบ80เนี่ยนะฮะก็เหลือ40กว่ากิโลก็ผอมมากอะ เรียกว่ากลางคืนไม่ค่อยได้นอนไอจนกระทั่งนอนหลับๆอยู่ดีๆไอลุกขึ้นมานั่งเลย ก็ แย่มากสุขภาพเสร็จแล้ว คิดว่า คือวันที่จะมี เกิดเรื่องนี่ก็คือรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอคิดว่าเรามันไม่น่า จะรอดอะคิดว่าไม่น่าจะรอดเพราะว่า ยาก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินเราก็พยายามยังไม่บอกใคร เพราะว่าตอนที่หลวงปู่ตายเนี่ยนะหลวงปู่มรณภาพเนี่ยตอนวันที่เรารดน้ำศพท่านเนี่ยนะคือสมัยเด็กๆมันจะชอบมีคนมาเรียกไอ้หมาวัด ไอ้เด็กวัด แย่งข้าวพระกิน มันจะคิดแบบนี้เราก็เกิดความรู้สึกเฮ้ย ไม่ได้แล้ว พอหลวงปู่ตายเราก็กะจะไม่กินข้าวของพระองค์ไหนอีกละเรียกว่าคิดว่าคงไม่เอาละ มีอยู่คืนนึงที่ว่าคิดว่าคงจะเสร็จแน่คืนนี้ ก็นอนไปประมาณตีสี่ก็ได้ยินเสียงหมาหอนจาก ท้ายวัดเลยเพราะว่ามันมีเป็นป่าช้าเก่าวัดหงส์รัตนารามเนี่ยมีป่าช้าเก่าอยู่ตรงคณะแปด ที่รกร้างเราเคยไปเห็นเขาขุดศพขึ้นมาล้างมาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเราเคยเห็นแต่ว่ามันก็ได้ยินเสียงจากตรงนั้นหมาหอนมาเป็นทอดๆสักพักมันมาหอนใกล้ๆกุฏิ แล้วก็ เงียบเสียงไปก็พอดีเราก็มองไปเห็น ผู้ชายคนหนึ่งนุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงโพกผ้าสีแดงสูงประมาณ9 ฟุต หน้าตาดุมากเลยตาแดงนะตาโตแล้วก็จมูก ทู่ๆนะมีหนวดมีเครา นะ ฮะ ผิวสีดำดำแดงอ่ะเป็นมันเลยล่ำบึกเลย ก็มาเรียกชื่อจริงเลยนะไม่รู้ท่านรู้จักชื่อเราได้ยังไง ถ้าเรียกชื่อจริงเลย
วิเชียร ถึงเวลาแล้ว
แม่ซึ่งท่านเพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะเพราะใกล้ๆหัวนอนเรามีกระดูกของแม่วางอยู่เพื่อเอาไว้กราบไหว้บูชา เพราะว่าสมัย แม่เรายังเล็กๆอยู่แม่ก็มาหาที่วัด แล้วก็บอกว่า เปียกเองโตขึ้นนะเรียนหนังสือจบเรียนหนังสือเก่งๆนะแล้วเลี้ยงแม่ด้วยนะ คำพูดนั้นเป็นคำพูดสุดท้าย ตอนหลังก็พี่สาวก็เอากระดูกมาให้ นะฮะเรา ก็เสียใจอ่ะแต่แล้วคืนนั้นอ่ะ กระดูกก็วางไว้ ตรงหัวนอน แม่ก็ปรากฏตัวออกมาเลย
ฉันขอร้องละ อย่าเอาชีวิตลูกชายฉันไปเลย ลูกชายฉันยังเล็กอยู่เอาชีวิตฉันไปแทนเธอ
ท่านครับ เกิดมา 20 กว่าปีแล้ว ผมยังไม่เคยทำประโยชน์เพื่อชาติเลย ขอให้ผมได้ทำประโยชน์เพื่อชาติก่อนได้ไหมครับ
ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนนั้นน่ะเพราะยังเด็ก เรียนอยู่ปี2มหาลัยหอการค้า พอพูดอย่างนี้ท่านก็มองหน้า มองสักพักหนึ่ง ท่านก็เดิน แม่ก็เดินตามไป เช้าขึ้นมา เพื่อนซึ่งไม่เคยมาเยี่ยมเลยตั้งนานแล้วก็ซื้อผัดซีอิ๊วมาห่อกล้วยหวีเอามาให้เรากินพอกินขึ้นมามันก็มีกำลังวังชาก็หายเลย เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ป่วยครั้งนี้ไม่ได้กินยา ข้าวก็ไม่ได้กิน แต่มันก็รอดขึ้นมามันก็แปลก ก็ยังจำได้จนกระทั่งทุกวันนี้
ฉันขอร้องละ อย่าเอาชีวิตลูกชายฉันไปเลย ลูกชายฉันยังเล็กอยู่เอาชีวิตฉันไปแทนเธอ
ท่านครับ เกิดมา 20 กว่าปีแล้ว ผมยังไม่เคยทำประโยชน์เพื่อชาติเลย ขอให้ผมได้ทำประโยชน์เพื่อชาติก่อนได้ไหมครับ
คือเรื่องนี้นะ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่ว่าเราก็ไม่ควรประมาท เราก็ สิ่งที่บรรพบุรุษท่านสร้างเอาไว้ทำเอาไว้แนะแนวทางเอาไว้ ก็ควรจะเชื่อควรจะเชื่อบ้าง บางคนก็ไม่เชื่อเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มีจริง ซึ่งที่อาเล่าเรื่องยมทูตให้ฟังเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนตระหนักว่า ชีวิตอย่าประมาท ชีวิตอย่าประมาท ควรจะ สร้างคุณงามความดีเอาไว้ เพราะ เวลา ตายไปเนี่ยนะ มันไม่มีโอกาสทำอ่ะ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเรามีมือมีเท้ามีมันสมองมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะทำได้เราก็ควรจะทำซะ ไม่ควรจะ ประมาทอะ
แม้จะเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ แต่ทุกวันนี้จากคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับยมทูตเมื่อครั้งอดีต ว่าขอมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ซึ่งทุกวันนี้คำสัญญานั้น คุณยอดชายยังคงจดจำได้อย่างแม่นยำ เขาจึงอุทิศตัวสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับนิสิตนักศึกษา และผู้ที่สนใจงานด้านศิลปะ ด้วยความเต็มใจครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official และทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ